มาดูมะนาวบ้านฉันนะคะ บ้านใครไม่มีมะนาวกินนะคะ มาขอได้นะคะ ขอได้ค่ะ ไม่รู้ว่าที่ตลาดเขาขายกันยังไงขายลูกละเท่าไหร่ อันนี้คือเราปลูกไว้กินนะคะ เราไม่ได้ปลูกไว้ขาย นี่คือว่า เหลือไว้กินอยู่ประมาณสี่ต้น แต่ก่อนมีประมาณหก หกถึงแปดต้น แต่คือเราฟันทิ้งนะคะ คือมันเยอะเกินกินไม่ทัน แล้วก็มันรก แล้วก็เลยเหลือไว้แค่พอกินนะ เหลือไว้แค่สี่ต้น อันนี้คือใช่มะนาวแป้นหรือเปล่า แต่ลูกมันใหญ่มากเลย คือมันเยอะ มันดก จนเรากินไม่ทันนะคะ จนต้องเก็บไปฝากคนข้างบ้าน หรือว่าเก็บไปดอง อืม คือมันเยอะจริงๆ มันกินไม่หมดกินไม่ทัน คือมันออกเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ แค่พามาชมสวนผักหลังบ้านนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ